สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่อง Shock Tonight ค่ำคืนแห่งความหลอน และนี่ก็เป็นหนังสือเสียงทางช่อง Shock Tonight ที่จะเอาเรื่องราวหลอนๆมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง ผ่านรูปแบบตัวหนังสือเสียง และเรื่องราวในวันนี้ ขอนำเสนอเรื่อง กฎ ในการใช้ห้องแลบ ยามวิกาลครับ บ้าเอ้ย เซ็งว่ะพี่ต้น ผมเอ่ยกับพี่รหัสอย่างเซ็งๆหลังจากที่ผลแลบ ที่ผมเฝ้าอดหลับอดนอนทำวิจัย รายงานนั้นยังมีค่าคลาดเคลื่อนสูงอยู่ แถมระยะเวลา deadline ก็กระชั้นชิดเข้ามาเรื่อยๆอีก ซึ่งถ้าผมทำผลแลบใหม่ตามช่วงที่ทางมหาวิทยาลัยให้ทำ ผมคงจะทำไม่ทันแน่ มึงเซ็งอะไรวะ เล่าให้กูฟังสิ ก็ผลแลบอะดิพี่ จะไม่ทันอยู่แล้วเนี่ย มึง อยากเข้าห้องแลบตอนกลางคืนปะ กูพอช่วยได้นะ ยังไงอะพี่ กูกงเล่ากับพี่ยามบ่อย กูให้มึงขึ้นไปได้ แต่ว่าที่กูเป็นห่วงอะคือมึง พี่ต้นดูลังเลที่จะคุยต่อ แต่ว่าก็ทนผมรบเร้าไม่ได้และยอมเปิดปากเล่าเรื่องถึงกฎแปลกๆของการใช้ห้องแลบให้ฟัง แม้ผมจะจำได้หมดแล้ว พี่ต้นก็ยังยัดกระดาษที่เขียนกฎใส่มาในมือของผมอีก ผมก็เลยเอาติดตัวมาด้วยในคืนนี้ เนี่ย มึงไปบอกยามเลยนะว่ามึงเป็นเพื่อนกับกูอ่ะ จะขอใช้ห้องแลบหน่อย ผมนึกถึงคำพูดของพี่ต้น ตอนที่เดินมาหายามใต้ตึกคณะ ลุงยามทำหน้าบึ้งตึงใส่ทันทีที่เห็นหน้าผม ราวกับจะดักคอว่าไม่มีทางให้ผ่านขึ้นไปบนตึกแน่นอน ซึ่งพอผมลองขอด้วยตัวเอง ลุงยามก็ปฏิเสธจริงๆ ผมเลยลองทำตามคำแนะนำที่ได้มาดู ผมรู้จักกับพี่ต้นนะครับ พี่ต้นเขาบอกว่าให้มาขอลุงได้นะ ลุงยามลุกผึงจากเก้าอี้ขึ้นมา แล้วออกไปจากบริเวณแถวนั้นทันที แต่ว่าไม่นานก็เดินกลับมาพร้อมกับรีบไขประตูเลื่อนให้ พร้อมกับกวักมือให้ผมรีบเข้าไป มาเร็วไอ้หนุ่ม รีบเข้าไป พี่ต้นคงบอกแล้วใช่ไหมว่าต้องทำยังไงบ้าง เอ็งรีบเข้าไปทำธุระให้เสร็จ แล้วลงมาบอกลุงนะ ลุงขอล็อกไว้เหมือนเดิมก่อน เดี๋ยวจะมีใครมาจับได้ จากลุงยามที่ทำหน้าบึ้งตึง กลับกลายเป็นลุงยามที่อัธยาศัยดีขึ้นมาทันที พร้อมกับช่วยเหลือผมขึ้นตึกโดยง่าย ผมกางกระดาษที่พี่ต้นยัดมาให้ แล้วก็เอามันออกมาอ่านอีกรอบ ข้อแรก อย่ามาที่ตึกคณะตอนที่เป็นวันแรม โดยเฉพาะวันแรม15ค่ำแม้พี่ต้นจะบอกผมมาแล้วแต่ผมก็อดไม่ได้ที่จะมา สำหรับผมตอนนี้ F วิชาเคมีนั้น มันน่ากลัวกว่าผีไปไหนๆ ต่อให้คำเตือนข้อแรกจั่วหัวมาแบบนี้ ผมก็ต้องมาให้ได้ พอผ่านเข้ามาในตึกได้ ผมก็เตรียมจะใช้ลิฟต์กดขึ้นไปที่ชั้น 5 เพื่อไปที่ห้องแลบ แต่ก็นึกถึงกฎข้อต่อไปได้ขึ้นมาก่อน มึงจำไว้นะ ข้อ 2 ห้ามใช้ลิฟต์เด็ดขาด จะไกลแค่ไหนมึงต้องเดิน ถ้ามึงเห็นลิฟต์เปิดอย่าเข้านะเว้ย ตอนนั้นนิ้วของผมอยู่ห่างจากปุ่มกดลิฟต์ไม่กี่มิลลิเมตร แม้ผมจะอยากลองเข้าลิฟต์ให้รู้แล้วรู้รอด แต่ก็ไม่อยากจะลองเสี่ยง พอผมหันหลังให้ลิฟต์ ผมก็ได้ยินเสียงประตูของมันที่เปิดออก แสงสว่างจากไฟในลิฟต์สาดส่องมาที่หลังของผม แต่ว่ามันน่าแปลกตรงที่ผมสัมผัสได้ว่า ไฟในลิฟต์เป็นสีแดง ยิ่งเห็นจากเงาที่ทอดยาวด้วยไฟลิฟต์ ผมยิ่งมั่นใจว่าถ้าผมเข้าไป ผมอาจจะไม่ได้ไปโผล่ที่ห้องแลบชั้น 5 ไม่ไปด้วยกันเหรอคะ มีผู้หญิงคนหนึ่งทักขึ้น ผมกำลังจะเอ่ยปากตอบเธอไปด้วยความเคยชิน แต่ก็นึกถึงคำพูดของพี่ต้นได้ก่อน ข้อ 3 มึงจำไว้นะ ตึกตอนกลางคืนน่ะ ไม่มีคนอยู่หรอก มีแต่ยาม ไม่ว่ามึงจะเจอใคร คุ้นหน้าแค่ไหน เขาถามอะไร อย่าไปคุย แล้วก็อย่าตอบล่ะ ผมเลยออกวิ่งจากจุดนั้นไปตรงบันไดทันที ผมท่องนะโมตัสสะไปด้วย ในระหว่างที่ขึ้นบันได แม้ในบางชั้นจะได้ยินเสียงอาจารย์เรียกถามอยู่เป็นระยะ ในบางครั้ง ผมก็ได้ยินเสียงอาจารย์ประจำวิชาด้วย แต่ผมก็ไม่ได้ตอบอะไร ผมยังคงวิ่งต่อไปเรื่อยๆ จนไปถึงห้องแลบ ในที่สุดผมก็มาถึงชั้น 5 ผมพยายามนึกถึงคำเตือนของพี่ต้น แต่ไม่ว่าผมนึกเท่าไหร่ผมก็นึกไม่ออก เนื่องจากความเหนื่อยล้าของผม ผมเลยต้องเอากระดาษกดในกระเป๋ากางเกงออกมาอ่าน แต่ว่าจะล้วงเท่าไหร่ก็ล้วงไม่เจอ ผมเลยต้องพยายามนั่งนึกไปก่อน เพื่อความปลอดภัย ข้อต่อไป ข้อที่ 4 ห้องแลบฝั่งซ้าย ห้องผ่าอาจารย์ใหญ่ฝั่งขวา ถ้ามึงได้ยินเสียงคนแถวฝั่งขวา ให้มึงรีบเดินให้เร็วที่สุดไปที่ห้องแลบ ถ้าเป็นไปได้ ให้มึงชำเลืองมองจากห้องแลบว่าห้องฝั่งขวาปิดไฟหรือยัง มึงค่อยเปิดไฟห้องแลบทำงาน ผมสูดหายใจเข้า แล้วก็เดินไปตรงทางซ้าย ทางขวามือมีไฟสว่าง ออกมาจากห้องผ่าร่างอาจารย์ใหญ่ มีเสียงพูดคุยอย่างสนุกสนาน แล้วก็เหมือนจะมีเสียง กรีดร้องของคน หรืออะไรก็ไม่รู้ ซึ่งผมไม่สนใจ ผมเลยเดินย่องให้ไวที่สุดไปที่ตรงหน้าประตูห้องแลบ แต่ก็ดันซวยซ้ำซวยซ้อน จากการเสียการทรงตัวของผม ทำให้ตัวผมดันไปกระแทกประตูเสียงดัง เสียงคุยจากห้องอาจารย์ใหญ่เงียบลงทันที ผมสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างที่กำลังมุ่งความสนใจมาทางนี้ ตายละกู ผมนึกสบถในใจเลย ในขณะที่ผมรีบเปิดประตูห้องแลบเข้าไปซ่อน ซึ่งก็ทันเวลาพอดี ตอนที่ประตูห้องอาจารย์ใหญ่เปิดออกมา ผมเลยนั่งซ่อนอยู่ใต้โต๊ะตัวหนึ่ง ก่อนที่จะนึกถึงกฎอีกข้อที่พี่ต้นบอกไว้ ข้อนี้สำคัญหน่อย ข้อ 5 ก่อนเข้าห้องแลบ มึงต้องเช็คก่อนว่าในห้องมีหุ่นอนาโตมีไหม ถ้ามีให้เข็นไปไว้นอกห้องก่อน ไม่งั้นพี่เขาจะอยู่ช่วยมึงทั้งคืนเลย ผมกลืนน้ำลายลงคอเมื่อรู้ว่าตัวเองทำพลาดไปแล้ว ผมได้ยินเสียงขยับแกรกๆ พอผมออกมาจากที่ซ่อนเพื่อมาชำเลืองมองดูที่มาของเสียง ผมเห็นหุ่นอนาโตมีที่ยืนอยู่ตรงสวิตช์ไฟนั่นเอง แล้วมันก็ล้มตัวกับพื้น ใช้หัวของมัน กระแทกสวิตช์ไฟ จนไฟเปิดทั้งหมด ผมอยากกรีดร้องออกมาดังๆ ถ้าไม่ติดว่านั่นจะทำให้ผมซวยมากกว่าเดิม มีเสียงเอะอะดังมาจากข้างนอก พร้อมกับเสียงของอะไรบางอย่างที่พากันกลูเข้ามาในห้อง พวกมันเดินผ่านทีละโต๊ะทีละโต๊ะ ราวกับจะคอยดูว่ามีใครซ่อนตัวอยู่หรือเปล่า จนสุดท้ายพวกมันก็เดินออกไป ผมรอให้เสียงเงียบอยู่พักหนึ่ง เลยเดินออกมาจากที่ซ่อน ในห้องตอนนี้ว่างเปล่า หุ่นอนาโตมีก็ไม่อยู่แล้วเช่นกัน ส่วนไฟตรงห้องทางขวาก็ดับไปแล้วเช่นกัน ผมเลยเริ่มทำการทดลอง เพื่อที่จะได้รีบออกไปจากที่นี่ มีคนประเคาะประตูที่หน้าห้องของผม ผมก็เลยเดินออกไปรับ พอเห็นว่าเป็นใคร ผมก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก ไง มึงโอเคเปล่า กูเลยเข้ามาดูน่ะ พี่ต้นเดินมากับลุงยาม ด้วยท่าทีที่ไม่ทุกข์ร้อนอะไร จนผมแปลกใจว่าพวกเขาไม่เจออะไรแปลกๆบ้างหรอ แล้วจู่ๆลุงยาม ก็เดินไปพาหุ่นอนาโตมีจากข้างนอกเข้ามาในห้อง เสียงพี่ต้นในหัวดังขึ้นอีกครั้ง ตราบใดที่มึงยังไม่ออกจากตึก มึงต้องทำตามทุกข้ออย่างเคร่งครัดนะ พี่ต้นกับลุงยามพุ่งตรงมาจับตัวผม ตรึงลงที่พื้นแล้วใช้ผ้าอุดปาก พี่ต้นพึมพำคาถาบางอย่าง จนผมถูกตรึงเอาไว้ด้วยบางอย่างที่ผมมองไม่เห็น กูหา คนมาเปลี่ยนตัวนานแล้ววะ ขอบใจนะ ที่มึงจะมาอยู่ที่นี่แทนกู พี่ต้นกัดเข้าที่แขนของผม จนเนื้อหลุดติดปากออกมา แล้วพี่ต้นก็ใช้มีดกรีดมือตัวเอง พยายามจะยัดเยียดให้ผมกินจนได้ เสียงบริกรรมคาถาของพี่ต้นกับลุงยามดังสอดประสานจนกลายเป็นเสียงหวีดแหลมแทงโสดประสาทราวกับวิญญาณกำลังจะถูกฉีกเป็นชิ้นๆ จนผมหมดสติลงไป ผมตื่นขึ้นมาอีกครั้งในสภาพที่ไม่อาจขยับเขยื้อนได้ ผมเห็นร่างพี่ต้นล้มลงในขณะที่ร่างของผมลุกขึ้นยืน เอาร่างนี้ไปห้องผ่า มีคนรอจัดการให้อยู่แล้ว อวัยวะ น่าจะขายได้หลายส่วนอยู่ ร่างของผมเดินมาหยุดตรงหน้าผมพร้อมกับใช้มือลูบที่ผม นั่นทำให้ผมรู้ว่าตอนนี้ผมติดอยู่ในร่างหุ่นอนาโตมีและไม่อาจจะหนีไปไหนได้แล้ว ขอบคุณสำหรับร่างใหม่นะ อย่าเสียใจไปเลย พี่ต้นเขาก็เคยพลาดเหมือนนายนั่นแหละ สัญญาจะใช้ร่างนี้คุ้มนะ ผมได้แต่มองร่างตัวเองขยิบตาให้ก่อนที่ไฟในห้องแลบจะดับมืดลง ทิ้งให้ผมติดอยู่ในนรกนี้เพียงลำพัง นรกที่ไม่ว่าจะกรีดร้องหรือขอความช่วยเหลืออย่างไร ก็ไม่มีใครได้ยิน เน่ ผลแลบกลุ่มแกเป็นยังไงบ้างวะ ฉันถามเพื่อนสนิทของฉันที่มีปัญหาเรื่องผลแลบเหมือนกัน ได้ข่าวว่าเมื่อคืนเขาลักลอบขึ้นตึกไปทำแลบมาได้ ก็แย่แล้ว แต่ดีนะเมื่อคืนแอบขึ้นตึกไปทำได้นะ จริงปะ พาฉันไปบ้างได้ปะ ได้สิ เพื่อนของฉันยิ้มฉีกกว้างให้ ซึ่งก็ทำให้ฉันอุ่นใจ เพราะถ้าฉันสามารถทำแลบเพิ่มในคืนนี้ได้แล้วก็ ยังไงก็ส่งงาน ได้ทันตาม deadline ที่อาจารย์ได้สั่งฉันไว้ แน่นอน <laughs> และนี่ก็เป็นเรื่องราวแปลกๆที่ผมเอามาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังนะครับกับสำหรับกฎในการใช้ห้องแลบในยามวิกาลนั่นเองฮะ ต้องบอกว่าเรื่องนี้นะครับตัวที่เป็นตัวตายตัวแทนที่ออกมาเจอเพื่อนนักศึกษาเนี่ยกำลังจะหลอกล่อให้กับเพื่อนสนิทของคนที่ไปเป็นตัวตายตัวแทนในหุ่นอนาโตมีในห้องนั้นเนี่ยขึ้นไปเป็นตัวตายตัวแทนของหุ่นตัวไหนอีกสักตนหนึ่ง เรื่องราวเรื่องนี้น่าติดตามนะครับแต่ว่ารอให้ผู้เขียนเขาแต่งเพิ่มก่อนนะก็ถ้ามีเพิ่มยังไงเดี๋ยวผมจะเอามาเล่าให้ฟังในทันทีเลยนะครับผมและเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับต้องขอขอบคุณนักเขียนที่มีชื่อว่าสันชีวาด้วยนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวแบบนี้นะครับอยากจะติดตามนักเขียนนะก็สามารถไปกดติดตามนักเขียนได้นะครับที่ลิงก์ใต้ description ด้านล่างเลยนะครับผมและก่อนจะจากกันไปนะครับต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยตัวผมเองได้เปิดช่องใหม่นะครับเป็นช่องเกี่ยวกับการเล่นเกมเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเกี่ยวกับการเล่นเกมอยากจะดูผมเล่นเกมให้ดูอย่างเงี้ยก็สามารถแวะไปกดติดตามให้ผมได้นะครับชื่อ channel ว่าบ้าเกมลิงก์อยู่ใต้ description ด้านล่างเลยนะครับผมและก่อนจะจากกันไปนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับชอบให้ผมมาเล่าอะไรให้ฟังแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปกันด้วยนะครับแล้วเรื่องราวต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร คอยติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ